สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ได้มาคำแนะนำจาก เพื่อนๆใน YouTube นะครับ เกี่ยวกับการใช้งานแบ่งแยกหน้าจอนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะใช้ได้เลยนะครับ แต่ตอนหลังอ่ะผมมันอัพอัพอ่า เอ็ม ไอ ยู ไอ เนี่ยมันหายไปนะครับอ่า ผมก็หาไม่เจอนะครับก็มีเพื่อนมาแนะนำมาวิธีการนะครับ วิธีการจะใช้การ แยกหน้าจอนะครับใน Redmi Note เก้า นะครับ ให้ มาที่ตั้งค่านะครับ เราต้องไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ อ่า แล้วก็เลื่อนมานะครับ ตรง ตรงตรงตรง แป๊บหนึ่งนะครับ การตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แล้วก็เลือกปุ่มทางลัดนะครับ กดไปตรงนี้ อ่า เปิดหน้าจอแยกตรงนี้นะครับ ตอนแรกมันจะไปอยู่ไม่นะครับ อ่า คือไม่รู้มันทำไมต้องอัปเดตแล้วดันไปอยู่ไม่นะครับทำให้เราใช้ไม่ได้นะครับ อ่า เราก็ มาที่เปิดหน้าจอนะครับเลือก อ่ามันเลือกได้นะครับว่าคุณจะ ใช้แบบไหนนะครับ อ่า มีกดปุ่มโฮมค้างไว้ มีกดปุ่ม เมนูค้างไว้ แล้วก็มีปุ่มย้อนกลับนะครับ อ่า เลือกเอาแล้วแต่เรานะครับ เมื่อก่อนเนี่ยมันจะกดปุ่มเดียว มันจะเหมือนตั้งค่าไว้เลย ตอนเนี้ยเราต้องเลือกเองนะครับ มันคือมันอยู่ในโหมดไม่ก่อนเราก็ต้องเลือกนะครับ อ่า ผมจะเอาปุ่มย้อนกลับนะครับ ค้างไว้กดไป อ่า เขาก็จะบอกนะครับ อ่า ก็กดอย่างนี้ แต่แล้วแต่นะครับ เพราะว่าบางคนบางทีมันปรับด้านได้นะครับ ปุ่มย้อนกลับ อ่า เดี๋ยวเราเราก็ back กลับไปนะครับ back กลับไป กลับไปนะครับ อ่า คราวนี้เราก็มานะครับ อ่า เปิดอะไรดีเดี๋ยวผมเปิด ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อ่า เปิดอะไรดี แล้วกด back นะครับ ขึ้นมาเลย ปึ๊บ ไม่ได้นะครับ ต้องเปิดอะไรไว้ก่อน อ่า เดี๋ยวเปิดอะไรสักอันนึง บันทึกย่อแล้วกันนะครับ อ่า แล้วผมกดค้างไว้ อ่า นะครับ มันก็จะมีให้เลือก เลือกอะไรนะครับ ผมเลือกการตั้งค่าก็ได้ อ่า ปั๊บ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราก็จะ มี แยกหน้าจอได้แล้วนะครับ อ่า เออ นะครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็ไปดูกันงมโคงอยู่ตั้งนาน ผมก็งมอยู่ตั้งนานนะครับ หาไม่เจอ ก็ตอนหลังก็มันเหมือนมันมันอัพไปอัพมาแล้วมันเพิ่มให้เป็นหน้าต่างลอย การแยกหน้าจอมันหายแต่จริงๆแล้วอ่ะมันซ่อนอยู่ในการตั้งค่านะครับ อ่า นะครับ ก็ทำตามนั้นนะครับ แล้วคุณก็จะสามารถใช้การแยกหน้าจอได้นะครับ อ่า ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆใน YouTube นะครับ ที่แนะนำมา อ่า นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจบไปแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับ สำหรับความรู้มีอะไรก็แลกเปลี่ยนสอบถามกันได้นะครับผม สวัสดีครับ